สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ Valduz Channel ด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับเป็นเกมมือถือนะครับ เกมใหม่นะครับ ชื่อว่า My Memory Shop นะครับ เป็นเกมมือถือแนวตั้งนะครับ เพิ่งเปิดเลยนะครับ เปิดวันที่ 21 พฤษภาคมนะครับ ตอนนี้ก็สามารถดาวน์โหลดกันได้แล้วนะครับ ทั้ง App Store นะครับ แล้วก็ Google Play ได้เลยนะครับ เป็นเกมที่เล่นง่ายนะครับ แล้วก็เป็นเกมแบบว่าแนวบริหารธุรกิจนะครับ ย้อนอดีตไปนะครับ สมัยตอนยุค 90 นั่นเองนะครับ แล้วก็จะเป็นแนวแบบวินเทจนะครับ เล่นแบบเพลินๆนะครับ แล้วก็จะเป็นแนวแบบว่าบริหารธุรกิจนะครับ จำลองสถานการณ์นะครับ ให้เราเป็นแบบว่า เถ้าแก่นะครับ ทำเกี่ยวกับกิจการอะไรต่างๆนะครับ เช่นแบบว่าทำร้านเกม ทำร้าน ขายของนะครับ ขายของชำอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ เลือกตัวละครที่จะมาช่วยในการทำงานนะครับ มีสุ่มกาชาด้วยนะครับ แล้วก็จะมีแบบว่าไปท่องเที่ยวอะไรต่างๆ ที่เป็นแบบใช้ชีวิตเหมือนในยุคก่อนเลยนะครับ แล้วก็ตัวละครหลักก็มีให้เลือก เยอะเลยนะครับ คิดว่าหลายคนน่าจะชอบกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันเลยละกันนะครับผม นี่มีแจกด้วยนะ สำหรับ เขาเรียกว่าเริ่มต้นใหม่ปะ นี่มีแจกตัวนี้นี่ไง มีแจกตัวนักมวยทุกคน นักมวยตัวนี้นะ เป็นตั๋วสุ่ม
เดี๋ยวฉันจะใช้เลือดของแกวาด
นี่
KO
<laughs> นักมวยทุกคนว่าเอาไปทำอะไร <laughs> มันแจกนักมวยมา แล้วก็อันนี้ 5,000 สุ่มนี่ไง 5,000 สุ่ม นะครับ แจก 5,000 สุ่มเลยเหรอวะ หูเยอะมากนะ แต่ต้องผ่านด่านไปถึงด่านที่ 1,000 นะครับ คือถ้าสมมติคุณเคลียร์ 1,000 นะ คุณจะได้ 5,000 สุ่ม นะครับ อันนี้คือบ้านเราเหมือนกับว่าเราย้อนมาจาก อนาคตอะ แล้วก็กลับมาในอดีตนะครับ แล้วก็มันก็เพิ่งเห็นเนี่ยบ้าน เราก็เลยมาทำความสะอาดบ้าน
อารมณ์ดีจัง หลังทำความสะอาดเสร็จ งั้นมาจัดเตียงก่อน เราต้องมีที่นอน
เนี่ย มันก็จะให้จัดเตียงก่อนนะ เห็นปะ เล่นง่ายๆเลยทุกคน แล้วภาพสวยด้วยนะ ภาพสวยไหม
ของบางอย่างที่เพิ่งเก็บเสร็จยังใช้งานได้อยู่
เป็นเกมแนวตั้ง
อันนี้ยังใหม่อยู่เลย วางไว้ที่นี่
เห็นปะ เห็นปะทุกคน
ฮะ
เล่นง่ายนะครับ คลิกอย่างเดียว
หาอะไรกินก่อนดีกว่า
หาอะไรกินก่อนดีกว่า
จริงๆแล้วสนใจไหม ให้ฉันทำเหรอ ฉันกำลังหางานอยู่เลย
อ๋อ นี่คือหางาน
เยี่ยมมากเลย งั้นช่วยจัดวางพวกนี้ก่อน
เป็นร้านอาหารเช้านะครับ คิดว่าขายอะไรทุกคน <laughs>
ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆแล้ว
นี่ไง
ฉันต้องรีบเตรียมอาหาร
ลูกค้าเหมือนจะเอาเป็น ผมไม่แน่ใจคืออะไรที่เป็นแท่งๆอย่างเงี้ย สมัยก่อนเขากินอะไรกันวะทุกคน
งั้นฉันช่วยทอดปลาท่องโกนะ
อ๋อปลาต้องโก โอ้ยแต่ปลาต้องโกมันต้องขายเป็นคู่ปะ
ปลาท่องโกลงจากกระทะแล้วเสิร์ฟให้ลูกค้าเถอะ อันนี้ของคุณ ระวังร้อนนะ เดินทางปลอดภัย
เนี่ย
โอกาสหน้าเชิญใหม่
ย้อนยุคมามันไม่หาบ้านอยู่ก่อนหรอ มาถึงหางานทำเลย เมื่อกี้ไงบ้านไง คุณหวาย เมื่อกี้ไง
เก่งมากนะ เดี๋ยวพี่จะเลี้ยงมื้อเที่ยงเองทำงานให้ดีล่ะ
เหมือนจะมีบ้านให้เลย
เรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่ของพ้วกเราคุณจะเป็นผู้ตัดสินใจทั้งหมด
โอ น่ารักว่ะ อู้ ปลาต้องโกแบบยาวมากเลยว่ะ ดูดิ สมัยก่อนเขาทอดกันอย่างนั้นเหรอวะ แต่ก่อนผมจำได้ว่าปลาต้องโกมันจะเป็นคู่ ได้มา ได้รีผิงแล้ว นะครับ
เกือบลืมรับ
อ๋อ สามารถเอานี่ อ๋อ เอาคนมาเฝ้าร้านปลาต้องโกได้ แล้วเราจะเอานักมวยมาขายเหรอ
ขอบคุณนะลี่ผิง คุณใจดีมาก
<laughs> เอานักมวยมาทำ ไอ้บ้าผมว่ามันผิดไปปะ เอานักมวยมาเป็นคนทำซาลาเปากับไอ้นี่เหรอ ปลาต้องโกะอะ เข้าแข่งเลยไหมทุกคน ไม่แน่ใจว่ายากหรือเปล่านะ
เขาเป็นคู่แข่งของคุณในรอบนี้
ให้ทำอะไรวะ การแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้น ไม่รู้ทำอะไรนะทุกคน ไม่ทำอะไรเลย อ๋อ มันก็แค่เอาตัวบุคลากรเราออกมาสู้ เห็นปะ เลเวล3 นี่ตัวเลเวล3เรา แต่นักมวยยังไม่ออกนะ นี่เราเอาตัวเลเวล3มาก่อน อ๋อ ได้เฟอร์นิเจอร์ใหม่นะครับ เป็นโต๊ะนะ
ยินดีด้วยคุณชนะในรอบนี้ คุณมีอะไรจะพูดไหมเมื่อได้รางวัลแล้ว เออ
มีบุคลากรกับมีศิลปินนะ โอ้ เราก็ต้องแบบว่า เรามีอยู่ 20 ใบ เดี๋ยวเราลองลุ้นดูไหม แล้วก็ร้านแรก ร้านแรกนี่คือการันตีนะ เห็น ลองสังเกตไหมว่ามันมี1ใบให้แล้ว เราต้องเก็บให้ครบ2ใบนะครับ ไอ้นี่1ใบไม่เอาแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราลองขูด10ใบเลยแล้วกันนะ ขูด แตะ ขูดไม่ได้เหรอวะ อ๋อ ถ้าขูดคือใบเดียวนะครับ อันนี้คือกดทีละ10กดทีละ1ดูดิ กดที1ขูดได้ รางวัลที่2อ๋อ การันตี อ๋อ การันตี500ทุกคน ไม่ใช่การันตี1นะ การันตีนี่คือ500ถึงจะได้ใบเมื่อกี้ แล้วก็เอาใบเมื่อกี้ครบ2ใบ ร้านเกม เดี๋ยวมาดูกันว่าร้านเกมทำอะไรได้บ้างนะ แล้วก็แผงหนังสือเปิดตอน28นะครับ ร้านเกม ใช้ค่าก่อสร้าง 100,000 เท่านั้นนะ โอ้โห มีควายอยู่ในร้านด้วย ไอ้บ้า มีควายอยู่ในร้านได้ไงวะ อ๋อ มันไม่ใช่เกมแบบว่าเกมสมัยนั้น สมัยแบบว่ายุคอินเทอร์เน็ตทุกคน มันเป็นเกมแบบว่าเกมตู้อ่ะ อ๋อ เป็นเกมตู้ทุกคน เกมที่เรากดตู้อ่ะ โอ้ผมเข้าใจผิด กดจนเงินหมดเลยวะ เราใช้หนอนหนังสือเป็นคนเฝ้าร้านแล้วกันนะ อ๋อ นี่ไง บันทึกสามก๊ก แล้วก็มี ทายาทไซอิ๋ว ขายดีเลยดิ 3ใบ 40ใบ 40ใบ เดี๋ยวมาดูกัน โบ๊ะ เปิดไป มันต้องเปิดเอาจริงๆ เฮ้ย ได้ อันนี้โคตรโชคดี คือทุกทีอ่ะมันจะเป็นเศษคุณหวาย อันนี้เป็นชิ้นเลย โอ้ my god เป็นชิ้นเลยครับ เดี๋ยวจะให้ดูก่อน คือ ทุกทีมันจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยรางวัลพิเศษเห็นปะ รางวัลพิเศษนี่คือแบบเป็นชิ้นเลย ทุกทีมันเป็นเศษ คือโคตรโชคดี อันนี้โคตรโชคดี แปลว่าเราแลกได้แล้ว1ตัว นี่ไงแลกได้แล้ว แล้วแลกตัวทองได้อีก1ตัวแล้วทุกคน ถ้าเราดูเราจะเลือกจากอะไรวะ
ฉันไม่ได้ ต่อสู้เพียงลำพัง
พรสวรรค์64
เฮ้ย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 เสียงกลอง
64
ชัยชนะอันยิ่งใหญ่คุณเห็นไหมว่าฉันพูดเอาไว้
ผู้จัดการเฮ้ยผู้จัดการน่าจะดีกว่าป่ะ
ขจัดความเป็นไปไม่ได้ทั้งหมด
มา
ผมว่าน่าจะเป็นผู้จัดการน่าจะดีนะ
ทุกครั้งคือการเดินทางที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน และฉันก็ไม่รู้ว่ามันจะไปสิ้นสุดที่ไหน
หรือว่าจะเอาศิลปิน ถ้าศิลปินนี่คือ ก็แลกได้นะ ถ้าเป็นคุณหวายคุณจะแลกอะไร ศิลปินหรือว่าจะแลกเป็นบุคลากร
ฮัลโหล ฉันอยากจะบอกคุณว่า
<laughs> ดูเสียงมันดิ
หิมะแรกของฤดูหนาวนี้ ตกแล้ว
ศิลปินเหรอ
<laughs> เชิดสิงโตด้วยความทรงพลัง แม้แต่ฟ้าดินก็ยังสั่นสะเทือน
น่ารักกว่าคนนี้น่ารัก
อธิษฐานขอพรขอโชคลาภขอให้ทุกสรรพสิ่งเจริญรุ่ง
เด็กๆที่อยู่หน้าจอทีวี พวกเราเจอกันอีกแล้วนะ ไม่คิดว่า
เอาอันนี้ดีกว่าเนาะ
ฮัลโหล
ซูเจิ้น
ฉันอยากจะบอกคุณว่า หิมะแรกของฤดูหนาวนี้ ตกแล้ว
เอานี่แล้วกันเนาะ ซูเจิ้นแล้วกันเนาะ
ฮัลโหล
มาแล้ว ซูเจิ้น เสียงพากย์เป็นไงคุณป๊อป
ฉันอยากจะบอกคุณว่า
เสียงมันดูแบบว่า <laughs>
หิมะแรกของฤดูหนาวนี้
เสียงมันดู
ตกแล้ว
อ่อยๆอ่ะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับไฮไลท์นะครับของเกม My Memory Shop นะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดกันมาได้เลยนะครับ ทั้ง App Store แล้วก็ Google Play นะครับ รับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์กันด้วยแล้วกันนะครับผม